ท่าน หน่วยการบุรีบุญคงนะคะได้นำเสนอผลงานการฝึกประสบการณ์ในสถานศึกษาต้นแบบนะคะที่ท่านได้มาศึกษา ที่วิทยาลัยทั้งหมดวันนี้เป็นวันที่5นะคะในเรื่องของการบริหารงานนะคะที่จะต้องนำไปใช้นำไปพัฒนานะคะว่า ท่านมาดูแล้ว5วันวิทยาลัยแห่งนี้ อันไหนที่เป็นเบสอันไหนที่ควรจะปรับปรุงก็เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้นำเสนอตามที่ท่านได้ ลงมาศึกษาลงมาดูแล้วก็ขอคำแนะนำนะคะว่าวิทยาลัยแห่งนี้มีจุดไหนที่ยังเป็นข้อที่จะต้องเพิ่มเติมแล้วก็พัฒนาต่อไปก็ขอให้ท่านได้นำเสนอได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับ ก็เรียนผู้อำนวยการและท่านรองผู้อำนวยการนะครับผม วันนี้ได้ พยายามรวบรวมข้อมูลนะครับที่ได้มาขอเข้าพื้นที่นะครับในการฝึกประสบการณ์ นะครับ แม้ว่าจะเป็น ระยะเวลาสั้นๆนะครับ แต่ว่า ต้องนำเรียนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นหลักสูตรที่แปลกประหลาดนิดนึงก็คือให้มาฝึกก่อน โดยที่ไม่ได้รับการอบรมหรือ ชี้แจงอะไรเลยนะครับ ก็เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าเป็น flip model ก็คือให้มาหาประสบการณ์ แล้วค่อยกลับไปนำเสนอเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็จะขออนุญาตเริ่มนำเสนอเลยนะครับ ในส่วนของ คือวันจันทร์กับวันอังคารให้มาศึกษาบริบทภาพรวม ของวิทยาลัยนะครับ ก็ได้ความกรุณาจากท่านผอ.ก็ได้พาชมนะครับ วันแรก และวันต่อมาผมก็เดินเองนะครับ ก็พยายามเก็บข้อมูลจนครบถ้วน นะก็ได้รับทราบว่าการที่ มีบริบทตามตัวหนังสืออย่างที่เราขอ SAR ไปดูหรือแผนไปดูเนี่ย มันใช่อย่างที่เห็นหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วคืออ่านหนังสือมาหลายรอบ ก็ไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือน ก็เลยไม่เน้นว่าจะเอาเนื้อหาอะไรมาแสดงมากนัก เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าภายใน2วันนั้น ให้หาอยู่2ประเด็นก่อน ก็คือ the best นะครับ ก็คืออะไรที่เป็นจุดเด่น เป็นของดีเด่นประจำวิทยาลัยที่เรามาฝึก กับอีกอันหนึ่งก็คือให้ดูว่ามีจุดไหนที่ควรพัฒนานะครับ นั้นด้วยความที่มาเห็นสภาพจริงนะครับ ก็ต้องนำเรียนว่า สิ่งที่เห็นเนี่ยท่านผอ.พัฒนาไปเยอะมาก นะครับ เยอะมากจนกระทั่ง ผมเข้าใจว่า ทางส่วนกลางเนี่ยคงจะคัดวิทยาลัยที่เด่นนะแล้วก็หลอกให้มาฝึกแล้วให้หาจุดที่ควรพัฒนา ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาเลือกเป็นวิทยาลัยต้นแบบเนี่ยแสดงว่าเรายากมากเลยในการที่จะหาจุดที่ต้องพัฒนานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะในเมื่อได้มีการ ให้มาแล้วนะครับ ก็ได้พยายามที่จะช่วยดูในส่วนต่างๆนะครับ ให้ตรงกับโจทย์ อันดับแรกคือต้องตรงกับโจทย์นะครับ ไม่งั้นจะกลับไปนำเสนอไม่ได้นะครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ยผมจะเห็นว่า ภาพลักษณ์ของวิทยาลัยมันจะต้องเป็นลักษณะที่คนนอกเข้ามาเห็นแล้วเกิดความประทับใจ นะไม่ว่าจะผู้ปกครองหรือหน่วยงานภายนอกเข้ามาเห็นเนี่ยเขาจะได้มีความรู้สึกว่าน่าเข้าให้ส่งลูกหลานเข้ามาเรียนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่พบนะครับ แล้วสิ่งที่ ค้นคว้าเพิ่มเติมจาก ผลการประเมินตนเองนะครับ ก็เห็นว่าท่านมีการเปรียบเทียบปริมาณผู้เรียนก็เพิ่มขึ้น นะครับ จุดนี้ก็ถือว่าเรื่องทั้งหมดที่ผมสรุปเนี่ยจะเป็นลักษณะท่านทำตามนโยบาย นะครับ เป็นการสอดคล้องกับนโยบาย ท่านสามารถเพิ่มปริมาณผู้เรียนได้นะครับ แล้วก็เรื่องคุณภาพการจัดการศึกษาเนี่ยผมได้ศึกษาดูแล้วเห็นว่า มีจำนวนผู้สำเร็จการศึกษาเพิ่มขึ้น มีผู้ออกกลางคัน ลดลง นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วพอเราได้ตัวเลขตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า ถ้าการพัฒนาแล้วมันไปทิศทางที่ดีขึ้น แสดงว่าท่านกำลังมีวิธีการบริหารจัดการที่ดีแล้วก็ตรงประเด็นนะครับ แต่บางครั้งก็อย่างที่เคยแอบนำเรียนว่าพอเราอ่าน ผลการประเมินตนเองเนี่ยบ้านมากขึ้นเพราะเด็กออกกลางคันมาก ซึ่งมันใช่ไหม ตรงนี้บอกว่าตัวเลขมันมากน้อยเราเห็นแล้วว่าเด็กเนี่ยออกกลางคันลดลง เด็กสำเร็จการศึกษามากขึ้น แต่ ตอนนี้จุดที่ควรพัฒนาใน SAR เหมือนกับต้องไปปรับปรุงเรื่องติดตามเด็กนะเรื่องของแนะแนวเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันยังไงไม่ทราบอันนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมพบนะครับ แต่อาจจะเป็นแค่ตัวหนังสือนะครับ ก็นำเรียนท่านไว้ว่า บางครั้งเนี่ย ที่บอกไป อาจจะไม่ใช่ข้อผิดพลาดนะครับ แต่ก็แก้ไขได้นะครับ แล้วตัวที่เป็น the best ของที่นี่ พยายามหาข้อมูลจากทางฝ่ายพัฒน์หลายรอบแล้ว ก็เดินมาสัมภาษณ์ขอไฟล์ ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีก็คือ ไฟล์จะเขียนว่า the best <laughs> the best อะไรขยะเป็นศูนย์ แต่ข้างในเนี่ยมันเป็นแค่โครงงาน เพื่อจะทำให้ได้สถานศึกษาคุณธรรม นั้นการที่ the best ของเราจะเป็นขยะเป็นศูนย์ หรือจะเป็นสถานศึกษาคุณธรรมแน่ แสดงว่าผมก็ต้องไปดูว่า อ๋อ สถานศึกษาคุณธรรมเนี่ยท่านได้ระดับชาติเลย ก็จะต้องเป็น the best อันนี้มากกว่า อันนี้คือวิเคราะห์จากเอกสารนะครับ ก็จะทำให้ ผมเนี่ยก็จะเลือก The Best ของที่นี่นะครับไปนำเสนอที่ที่จะไปอบรมต่อว่าเรามีจุดเด่นก็คือเรื่องสถานศึกษาคุณธรรมต้นแบบนะครับตามโครงการของวิไลก็คือโครงการสถานศึกษาคุณธรรมอาชีวศึกษา ซึ่งได้รับรางวัล ถ้าผิดช่วยแนะนำด้วยนะครับผมอ่านแล้วเจอว่าได้รับรางวัลในปีการศึกษา 2562 นะฮะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยตรงกันกับที่เราขอข้อมูลมี61บ้าง62บ้างก็เลยไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ครับถ้าผิดพลาด
เดี๋ยวท่านผอบันทึกก่อนเดี๋ยวจะ
ช่วยแจ้ง ครับครับครับผม นั้นเมื่อพบ The Best ปั๊บ ผมก็พยายามไปเปิดดูต่อว่าเอ๊ะท่านมีรางวัลอะไรอีกที่ผมคัดเลือกมาก็ยังมีรางวัลที่น่าภาคภูมิใจเพราะเป็นเรื่องประสบความสำเร็จ
ท่านผอพูดไปเลย
ครับก็ เห็นว่าทางวิไลเนี่ยก็มีรางวัลเกี่ยวกับไป ประชุมนานาชาตินะครับประชุมนานาชาติ ของปี 62 นะครับที่ท่านเลือกมาเนี่ยนะครับวิไลเนี่ยได้ร่วมโครงการสิ่งประดิษฐ์สำหรับคนพิการและผู้สูงอายุ ของนักศึกษานะครับระดับนานาชาติ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นชื่อเสียงนะครับของวิไลแล้วเด็กนักเรียนก็เหมือนกันนะก็ยังมีการได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น ในปี 2562 ครับ ก็ถือว่าเป็นได้ทั้งสถานศึกษาและก็ได้ทั้งนักเรียนด้วยนะครับส่วนรางวัล ที่เห็น รองลงมานะครับก็คือสิ่งที่ท่านผอ.กำลังดำเนินกิจกรรมมากมายก็คือเรื่องของศูนย์บ่มเพาะผมก็พยายามดูเจาะเป็นประเด็นเพราะว่าท่านพาไปเปิดงาน <laughs> ไปอะไรก็เลยเห็นว่าศูนย์บ่มเพาะเนี่ยมันก็ได้ ระดับ4ดาวแล้วนะครับก็ถือว่ายังดีครับเพราะว่าถือว่าได้รางวัลเกือบๆที่จะไปสิ้นสุดที่5ดาวแต่ว่า4ดาวนี่รู้สึกจะเป็นแค่ระดับภาคใช่ไหมครับใช่ไหมครับ เพราะว่า พยายามดูว่าถ้าถึง4ดาวแล้วเดี๋ยวอีกนิดนึงก็จะไปต่อได้นะครับ
ก็ไปถึงระดับ